สวัสดีครับ พบกับ หนึ่งสองห้า โมโตอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยนะครับ พร้อมลุยนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น Suzuki vanvan สีดำคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้สภาพดีมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อะไหล่เดิมครบเลยนะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ วันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเองครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับ กุญแจครบสองดอกเลย นี่ครับ สีเดิมสวยเลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เครื่องใสๆเลยนะครับ แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ล้อยางยังโอเคอยู่เลยครับ สวยเลย รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ นำเข้าญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ สายซูซูกิสายแวนๆนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ลองมาดูคันนี้ก่อนได้นะครับ รถสวยเลย เครื่องดีนิ่มเลยนะครับ นี่ครับ ดูคอท่อ คอท่อนี้ไม่ได้พ่นสีเพิ่มเลยนะครับ คันนี้ มาอย่างนี้เลยครับ แห้งๆล้อยางดีนะครับ ดอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ ยางหน้า ยางหลังนะครับ ท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ผ่าอะไรเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ สภาพดีเลย ท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ มาดูคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตะแกรงหลังเดิมนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูระบบไฟต่างๆ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ ไม่มีควันเลยนะครับผม คันนี้ซื้อไปเก็บไปใช้นะครับ คุ้มมากนะครับ สำหรับสภาพแบบนี้นะครับ รถสีดำด้วยนะครับ สีสวยเลยนะครับผม นี่ครับไฟไฟหน้า ไฟผ่าหมากนะครับ ตัวนี้มีไฟผ่าหมากด้วยนะครับสำหรับหนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็ระบบเกียร์เนี่ยเกียร์ถึงหก speed เลยนะครับ จะพิเศษกว่าตัวสองร้อยก็ตรงนี้แหละครับ อ่า ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาด นะครับ ถึงปีหกสิบห้าเลย เอกสาร พร้อมโอน ชุดโอนลอยพร้อมนะครับ เอ่อ และทางเราก็มีบริการโอนให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าที่อยู่กรุงเทพหรือนนทบุรีนะครับ จะนัดเจอกันที่ขนส่ง นัดโอนกันที่หน้างานเลยได้เลยครับ รถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ท่านใดหากำลังหาแวนๆอยู่นะครับ คันนี้ สภาพดีมากนะครับ ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ที่ หนึ่งสองห้า โมโตนะครับ อยู่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถนนชัยพฤกษ์ตัดราชพฤกษ์นะครับ ใกล้ๆครับ ส่วนเรื่องราคานั้น เดี๋ยวดูที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะลงไว้ที่ใต้คลิป ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ